ในวันที่โลกต้องเผชิญกับวิกฤตและความเปลี่ยนแปลงรอบด้านนะคะ โจทย์ที่สำคัญในวันนี้ก็คือเราจะทำยังไงให้ธุรกิจนั้นยังสามารถเติบโตได้อย่างยั่งยืน ท่ามกลางสิ่งแวดล้อมและสังคมที่แข็งแรงไปพร้อมกันค่ะ
SCG ได้จัดงาน ESG Symposium 2025 เป็นครั้งที่ 13 และปีนี้เกิดขึ้นภายใต้แนวคิด GREEN BREAKTHROUGH AMID THE PERFECT Storm เร่งด้วยกรีนรอดด้วยกัน โดยเชื่อว่า Green Technology นวัตกรรมกรีนและความร่วมมือ คือทางออกที่จะทำให้ธุรกิจอยู่รอดและเติบโตได้ ซึ่งเวทีนี้ให้ความสำคัญใน 3 ประเด็นหลักได้แก่ Energy Transition Just Transition for SME และ Climate Adaptation เพราะการเปลี่ยนสู่พลังงานสะอาด คือประเด็นหลักที่จะช่วยให้การเปลี่ยนสู่สังคมคาร์บอนต่ำทำได้เร็วขึ้น ขณะเดียวกันก็ช่วยสร้างความได้เปรียบทางการแข่งขันได้ด้วย อีกหนึ่งประเด็นสำคัญคือการสนับสนุนผู้ประกอบการ SME ที่เป็นกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจ ให้สามารถปรับตัวและเปลี่ยนผ่านได้ท่ามกลางความท้าทาย เพื่อให้อยู่รอดและเติบโต มุ่งสู่สังคมคาร์บอนต่ำได้อย่างยั่งยืน ขณะที่ Climate Adaptation หรือการปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ เป็นอีกประเด็นสำคัญ เพราะด้วยสถานการณ์ปัจจุบัน การทำ Green Transition อย่างเดียวอาจไม่เพียงพอ เราจำเป็นจะต้องทำ Adaptation ไปพร้อมกันด้วย ซึ่ง Climate Adaptation ถือเป็นเรื่องใหม่และเรื่องใหญ่สำหรับประเทศไทย ที่ทุกภาคส่วนควรร่วมมือกันอย่างใกล้ชิด เพื่อหาวิธีรับมือปรับตัวสู้วิกฤตโลกรวนด้วยกัน
ESG Symposium ปีนี้วันที่ 1 สิงหาเนี่ยที่ผ่านมาก็ เราจัดเป็น Exclusive ก็คือหมายถึงว่าเป็นกลุ่มเล็กนะครับ เพราะว่าเราอยากจะให้ เป็นการพูดคุยแบบในแนวลึก โดยที่ไม่ต้องกังวลว่าเดี๋ยวจะ มีประเด็นอะไร เป็นการเชิญผู้บริหารระดับสูงเนี่ย และนักคิดระดับโลกเนี่ยมานั่งพูดคุยกันนะครับ รวมถึง showcase เรื่องของสระบุรีแซนด์บ็อกซ์นะครับ เรื่องของ Net Zero Accelerator ซึ่งอันนี้เป็นโปรแกรมที่ทาง UN เองก็เห็นว่า เป็นเรื่องที่สำคัญที่แต่ละพื้นที่อยากจะต้องช่วยกันร่วมกันผลักดันเพื่อให้มันเกิดขึ้นได้จริงๆ
นอกจากบทบาทของ SCG ในการขับเคลื่อนสังคมคาร์บอนต่ำแล้ว ESG Symposium 2025 ยังเป็นแพลตฟอร์มความร่วมมือที่มุ่งยกระดับ SME ไทย ให้เปลี่ยนผ่านสู่ความยั่งยืน เป็นธุรกิจคาร์บอนต่ำเช่นเดียวกัน
ผลจาก งาน symposium ในวันนั้นนะครับ คนที่มีโอกาสเข้าถึงมาตรการช่วยเหลือต่างๆ เหล่านั้นเนี่ยคือคนที่มีความพร้อม small กับไมโครก็ยังเป็นโจทย์ของประเทศเหมือนเดิม การปรับตัวในเรื่องดิจิทัลในเรื่องเทคโนโลยีรวมถึง innovation ก็ยังเป็นความท้าทายของเขาอยู่
ภาคการผลิตขององค์กรเอกชนชั้นนำนะคะอย่างเช่นกลุ่ม RE 100กลุ่มบริษัทเทคโนโลยีขนาดใหญ่ ส่วนใหญ่แล้วค่ะมีเป้าหมายที่จะใช้ไฟฟ้าพลังงานสะอาด 100% ในการดำเนินธุรกิจภายในปี 2030 เครื่องมือที่จะทำให้เราบรรลุเป้าหมายเหล่านี้ได้นะคะทั้งเร่งการผลิตพลังงานสะอาด เร่งในเรื่องของการพัฒนานวัตกรรมและเทคโนโลยีเหล่านี้ก็คือการที่ภาครัฐต้องเปิดการมีส่วนร่วมของภาคเอกชนของภาคธุรกิจในบทบาทของภาคไฟฟ้ามากขึ้น ซึ่งก็คือการเปิดตลาดไฟฟ้าเสรีแบบ Third Party Access หรือการเปิดสิทธิ์ให้ผู้ผลิตไฟฟ้าเอกชนเชื่อมต่อระบบโครงข่ายไฟฟ้าของภาครัฐ เพื่อที่จะเป็นการสร้างแรงจูงใจให้ผู้ผลิตไฟฟ้าเหล่านี้ เร่งผลิตและเร่งจัดส่งไฟฟ้าพลังงานสะอาดป้อนให้กับระบบไฟฟ้าของประเทศไทย
เราเห็นใน ESG Symposium เนี่ยเราเห็นโอกาส แต่แน่นอนเราเห็นปัญหา <laughs> เราเห็นโอกาสแต่เราก็เห็นปัญหา เราก็ถึงต้องมานั่งผลักดันกันนะครับ คราวนี้ในแง่ของ SCG เนี่ย ทางหนึ่งเราต้องพยายาม ผลักให้ตัวเราเองเนี่ย walk the talk ในแง่ที่ว่าเอ๊ะเราทำ energy transition ได้ไหม เราใช้ deep technology เราใช้ AI เข้ามาเพิ่ม competitiveness ของ SCG ได้ไหม เราอยากจะโชว์ให้เห็นว่ามันเป็นไปได้
ข้อเสนอที่เกิดขึ้นจาก ESG Symposium 2025 คือความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ทั้งภาครัฐ เอกชน ประชาชน จะถูกส่งต่อให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการหาวิธีการปรับใช้ข้อเสนอ ให้เป็นแนวทางในการดำเนินงานให้เกิดผลเป็นรูปธรรมที่ชัดเจน เพื่อให้ประเทศสามารถแข่งขันได้ในเวทีโลก และช่วยกันผลักดันให้ประเทศไทย บรรลุเป้าหมายสร้างความเป็นกลางทางคาร์บอนให้ได้ ภายในปี 2593 และการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ภายในปี 2608 ความพยายามจากทุกภาคส่วนต้องเริ่มตั้งแต่วันนี้ เพื่อให้เราถึงเป้าหมายไปด้วยกัน